สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับผม ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ขับทำงานนะผมราคาไม่สูงมากนี่เลย ในรุ่นของ Toyota Altis นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Toyota ก็ว่าได้นะครับผมนี่เลยเครื่องยนต์ 1.8 e-Sport นะครับผมตัวนี้มาพร้อม ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ running daytime นะผมตัวนี้เลยกระจังหน้าสีเทานี่เลย 3 เส้น แล้วก็ทะเบียนกรุงเทพตัวนี้เลยนะครับผมเนาะมาพร้อมสปอยเลอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบนี้เลยลืมบอกนะผมตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 429,000 บาทนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่186,000นะครับผมนี่เลย ล้อแม็กอลลอยแท้นะครับผมขอบ 17 ยางปี 2021 บอดี้เดิม เบ้าโช้คสวยๆ ไม่มีรอยสนิมแต่อย่างใดนะครับผม กระจก ไฟฟ้าสีขาวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็สปอยเลอร์สวยๆ แบบนี้แล้วครับผม มือจับเป็นสีขาว แล้วก็มีเส้นโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะครับผม พร้อมกับ คิ้วกันสาดตรงกระจกเรียบร้อย แล้วก็ไฟด้านท้ายเป็นระบบไฟฮาโลเจน พร้อมรุ่น 1.8 แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยอีกด้านท้าย 2 จุดนะครับผม สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีสปอยเลอร์ตูดเป็ดด้านท้ายนะครับผมเนาะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะผม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่บริการรถสไลด์นะครับผมเนาะใครที่สนใจนะครับผม ถัดมามาดูในส่วนของ ภายในนะผมนี่เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์เดิมไม่มีการกอไม่มีการปลอมแต่อย่างใดนะผม แล้วก็เครื่องเสียงคอนโซลหน้าเป็นลายหนังแบบนี้เลยนะครับผม เป็นพลาสติกลายหนังแบบนี้แล้วก็ เจ้าของเดิมปูพรมมาเรียบร้อยครับผมรถค่อนข้างจะเรียบร้อยเลย สภาพเดิมไม่มีเหม็นอับ พร้อมใช้งานเลยเบาะเดิมสภาพแน่นๆไม่มีรอยแตกนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะผมมาดูรถจริงได้นะผมที่ร้านเพชรยนต์นะครับผม นี่เลยวิทยุ AM FM Air Auto เกียร์ อัตโนมัตินะครับผมเบรกมือแบบ นี่เลยเป็น manual แบบเดิมอยู่นะครับผมเนาะ กล่องใส่สัมภาระที่พักแขน headroom สวยๆ แบบนี้เลยไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับผม รถพร้อมใช้งานตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้สวยๆเลยครับผม ครับผม นี่เลย ปรับ เบาะปรับอะไรตรงนี้น็อตด้านข้างประตูไม่มีการขยับนะครับผม สครับเบสนะครับ ประมาณนี้เลย รถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับผมรถเจ้าของมือเดียวไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับผมเนาะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผม แวะมาดูได้นะครับผมนี่เลยรอยเม็ดสปอตหรือว่ารอยกระดูกงูยังอยู่ครบนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าฝากเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมเดี๋ยวเราติดต่อไปหาคุณลูกค้าเองนะครับผมเนาะถัดมามาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยปูพรมเรียบร้อย เบาะใหญ่ๆนิ่มๆไม่มีรอยแตกนะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดเบลต์3เส้นนะครับผม ประหยัดด้วยนะผมตัวนี้ในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีสุดก็ว่าได้นะผม ของ Toyota เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งรถผู้บริหารก็ว่าได้นะผมเนาะ ถัดมาในส่วนของ ฝาไอ้ด้านหน้านะผมห้องเครื่องนะผมฝากระโปรงสภาพเดิมมีสติกเกอร์มอกอยู่ครบ ไม่มีการขยับนะผมน็อตยังอยู่ครบทุกตัว น็อตไม่มีการขยับอย่างใดรอย sealer จากคานด้านซ้ายด้านขวา อยู่ครบนะครับผมถ้าทำสีใหม่มันจะไม่อยู่นะครับผม รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอน อันนี้เราการันตีนะผมเปิดมาแล้วกว่า 23 ปีนะครับผมเนาะ เครื่องแห้งๆไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างหรือฝากเบอร์โทรไว้ครับ เดี๋ยวเราติดต่อไปเองนะครับผมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับ